สวัสดีทุกคนนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tump CK วันนี้เราอยู่ที่ร้านคุณนายดองทะเลนะคะทุกคนอยู่แถวสามย่านนะคะทุกคน เป็นเขาบอกว่าเป็นหนึ่ง ในตัวท็อปของร้านอาหารทะเลที่เป็นบุฟเฟ่ต์ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าอาหารแล้วก็ความคุ้มค่าของร้านนะทุกคนจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายอาหารให้ดูด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะ react ในการกินแบบ react ตัวเองในการกินอีกแล้วนะคะทุกคน นี่นะทุกคนเดี๋ยวเรามาถ่ายแซลมอนให้ดูเนี่ยดูสีของแซลมอนสิยังไง มันเลิศมันเลิศมันเลิศนี่ก็คือเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าให้สั่งเลยแล้วก็ไม่รู้จะสั่งกันแล้วก็อ๋อรู้งี้สั่งไป10เขาเรียกว่าเป็นหอยเชลล์เป็นส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าเป็นร้านซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ต้องอร่อยขออนุญาตชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดหนึ่ง ในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บ แซลมอนแซ่บนะคะทุกคนขอลองนะแซลมอนแซ่บก่อน อร่อยต่อไปเป็นเมนูกุ้งนะฮะทุกคนกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็กุ้งดองน้ำปลา ขอพูดก่อน เอาทั้งสองอันมาเทียบเลย นี่คือความแตกต่างนะฮะทุกคนนี่ อีกฝั่งหนึ่งคือกุ้งดองน้ำปลาอีกฝั่งหนึ่งคือกุ้งดองซีอิ๊ว เดี๋ยวขอลองตัวนี้ก่อน ขอลองกุ้งดองซีอิ๊วก่อน นี่ ดูสีของกุ้ง เดี๋ยว ตายได้เลย ตายได้เลย ขอลองชิม ขอลองชิม อร่อยนะทุกคนกุ้งดองน้ำปลานี่ กุ้งดองน้ำปลา นี่คือกุ้งดองน้ำปลาและกุ้งคือสดมากนะฮะทุกคนกุ้งสดมาก ยังไงเล่า ชิม มันจะได้อารมณ์คนละแบบ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ลองจิ้ม กับซีฟู้ดดู เดี๋ยวเอากุ้งดองน้ำปลาจิ้มกับซีฟู้ดนะคะทุกคน นี่ จิ้มซีฟู้ด โอ้จิ้มอุ้ยเปื้อนมือแล้ว จิ้มเข้าไปเลยแบบฉ่ำ นี่ จิ้มแบบซีฟู้ด แล้วลองกิน น้ำจิ้มseafood เขาอร่อยมาก เลิศอันนี้คือปูดองน้ำปลานะฮะทุกคนขอให้ดูขนาดปูของแล้วก็สดเวอร์ นี่ดู ทุกคนดูใกล้ๆนี่คือปูดองน้ำปลานะฮะทุกคน น่ากินมากเลยขอวางไว้ก่อน ส่วนอันนี้เป็นปูดองซีอิ๊ว ปูดองซีอิ๊วนะคะทุกคนปูดองซีอิ๊ว น่ากินมากเลยเป็นยังไงบ้างล่ะ น่าอีสนะฮะทุกคน อันนี้คือยำแซลมอนต่างกับแซลมอนแซบเมื่อกี้นะฮะทุกคนอันนี้เป็นยำแซลมอน ยำแซลมอน ขอลอง ทำไมแซลมอนแซบมาบ่อยจัง อันนี้เป็นยำแซลมอน ขอลองชิม แซลมอนเขาอร่อย แซลมอนเขาดีมากเลย นี่เป็นตำปูปลาร้าแซลมอน
เต็มโต๊ะแล้ว
ขอชิมน้ำปลาร้าก่อน น้ำปลาร้าอร่อย ต้องกินไปอย่างนี้เลย นี่ คนดูสีดิ น่ากินมากเลยนะครับทุกคน ขอชิม อร่อย นี่ ปูไข่ดอง ลองชิมเลยแบบนี้ เนี่ยมันต้องคำเดียวช้อนเดียวเลยปูไข่ดองนี่ไงแมน เนี่ยมันต้องกินพริก นี่นะคะทุกคนปูไข่ดองดูสิดูสิดูสิ ยังไงก่อน ขอชิม แซลมอนดองซีอิ๊วขอลองหน่อย ตักยากจังเลย แซลมอนดองซีอิ๊ว พร้อมกันทุกคน Very good เขาเรียกว่าเป็นปลาหมึกดองซีอิ๊ว ใส่พริกด้วยเพื่อความเผ็ด ปลาหมึกดองซีอิ๊ว ปลาหมึกดองซีอิ๊ว พร้อมกันมา เรายังไปไม่ได้กับแซลมอนแซบ นี่3 ชิ้นขอแบบ3 ชิ้นใหญ่ๆ เห็นไหม3 ชิ้นแบบใหญ่ๆ หมดไหมพูด ดูแต่ละเมนู เยอะอย่าบอกใคร ไม่มีของแกล้มเผ็ดเลย กินหอยนี่ก่อน กินแบบไม่จิ้มหนึ่ง อร่อยนะ มีชีสด้วย ดี ขอเคลียร์เป็นอย่างๆ เอาใช้มือแหละใช้มือจิ้มนี่ จิ้มจิ้มจิ้ม เลิศ เป็นแซลมอนธรรมดา ที่ยังไม่จิ้ม นี่ ดูสีของเนื้อแซลมอนเขาก่อน เริ่มเลย อร่อย ไหนลองจิ้มแบบไม่ใส่ วาซาบิ อีกหนึ่งคำขอแบบ seafood เดี๋ยวลองจิ้มแบบ seafood นี่ แซลมอนจิ้ม seafood ลอง อร่อย นี่นะทุกคนหอยนางรม เขาบอกว่ามันตัวใหญ่แล้วก็เลยสั่งมาแค่4ตัว หอยนางรมลองกินหอยนางรมก่อน หอยนางรม โรยตรงนี้ พริกเผา ใส่พริกเผาแล้วโรยแบบseafood นิดหนึ่ง โรยแบบseafood นิดหนึ่ง แล้วลองกินเข้าไปเลย
มาจากเพจไหนหรือเปล่าคะ
อันนี้ยำแซลมอน ยำแซลมอน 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 ตำกุ้งสด อันนี้เป็นตำกุ้งสด ปลาร้าเขาค่อนข้างกลิ่นหอมนะทุกคน เดี๋ยวลองมะละกอ โอ้ยดี อร่อย ส้มตำเขาคือเป็นแบบคนอีสานทำ อร่อย แบบ กูส้มตำไปจากส้มตำยังไม่ได้กินก่อน ส้มตำ เดี๋ยวเป็นกุ้งดองน้ำปลา สด เว้ยเผ็ด กุ้งดองน้ำปลา เริ่ม ที่ กุ้งดองซีอิ๊ว ดูเหงื่อ ว้าว เผ็ดมากกุ้งดอง ซีอิ๊ว เริ่ม เหมือนตัดเผ็ด กุ้งดองซีอิ๊วคือตัดเผ็ด กุ้งดองซีอิ๊วคือยังไง ตัดเผ็ด ดูสีของกุ้งดองซีอิ๊วที่ทุกคน เริ่มเลย ข้ออีกตัว เริ่มเลย ที่
ก็ได้เคสอ่ะ
กุ้งดองน้ำปลานะคะทุกคน กินเป็นวาเรน อร่อยเวอร์ ดู ขออีกตัว
อ๋อครับ น่าเอากรรไกรตัดปูมาให้
เผา กุ้งเผาสั่งไปแค่10ตัว โอ้ แบบ beauty blogger รอแป๊บหนึ่งพักไปก่อน <laughs> แต่มันยังร้อนอยู่ ไหนเล่าสิ เห็นควันไหม ดูความใหญ่ของกุ้งเขานะฮะทุกคน ดูความกุ้งของเขา ใหญ่มากบอกเลย ดู อันนี้ไม่กินหรอกเอาแค่นี้ นี่ดู กุ้งของเขานะฮะทุกคน นี่ แบบ beauty blogger กุ้ง จิ้มให้ดูหน่อยจ้าโอเค จิ้มน้ำจิ้ม seafood กรุงกรุงกรุงดู ขอกิน อ๋อ สดเวอร์ ตัวที่สอง
ฮะ
หัวกุ้งเราบอกกินเนอร์ แกะกุ้งโชว์ไปเลย แกะกุ้งโชว์ไปเลย เนี่ย
ไม่ไหนบอกกว่าจะได้ตังค์กี่บาทบอก
เนี่ย ขอลองแบบไม่จิ้มบ้างว่าเป็นยังไง สดมากไม่คาว
มาอยู่
พอมันสดแต่เนาะพอมันย่างปุ๊บมันสุกปุ๊บหอม ดูขนาดของกุ้งเขา ได้มาแบบเนี้ยส่วนใหญ่ ดู
ฮะ
ยังไงก่อน
ยังก็
พัดลมเสียงลมอาจจะเยอะไปหน่อยนะฮะทุกคนเพราะแบบพัดลมแบบเป่าหัวอยู่ ดู แกะกุ้งโชว์แล้วหนึ่ง เป็นยังไงบ้างทุกคน
เยี่ยมซ้ำคืน
เดี๋ยวขอปรับเป็นจอใหญ่ นี่ เราโชว์แบบจอแรกแล้วเราสกินแบบจอใหญ่ให้ทุกคนได้ดู นี่นะคะทุกคน เดี๋ยว Very good. นี่ ชิม ชิม seafood เริ่มเลย
699บ่แป้งนะคุ้มเงา
ดี ปูนึ่งสีของปู
ฮะ
ยังไงก่อน
ก็
ขออนุญาตสูดกลิ่นนิดนึง หอมเวอร์ ที่เป็น กระดองก่อน
ฮะ
ปูนึ่งที่เป็น
คุ้มเลยแกซื้อกินไปนะ
กระดอง อุ้ยหวานอ่ะ
เออกินก่อนย้ำบุบบุญ
นี่ให้ดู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 
เออดีละไปบนเถอะ
นี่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  ปูนึ่ง ยังไงดี ปูนึ่ง ดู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  ดูสักก่อน ดูสักก่อน น้ำจิ้ม เริ่มเลย one two three Very good. Hi. ทุกคนนะฮะแล้วก็ขอจบการถ่ายคลิป รีวิว reaction การกินของตัวเองไว้เพียงเท่านี้นะฮะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ก็กด subscribe ช่องนี้ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า